ครับกราบสวัสดีเนาะครับเนาะแฟนคลับ เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้านกันเป็นอย่างสูงเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้อง มาปิ้งปลาครับผมนี่ครับปลา ปลานี่ตัวครับปลาปลาซาบะบอกคนอื่นนี่ครับ เวลาผมก็มักเกียบไว้เรียบร้อยแล้วครับผม สิพาพี่พาน้องมาย่างปลาเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ คุณแอ้ปเปิ้ลก็อาบน้ำอยู่ครับผม ผมเลยได้ลองเฮ็ดผมเลยได้เฮ็ดผู้เดียวนะครับเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ด ทากันไปซั่นแหละครับพี่น้อง นะครับพี่น้องตัวนี้เติบอยู่ครับมักใส่รสดีใส่เกียร์เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เพิ่มความแซ่บความนัวครับพี่น้อง จะแซ่บบ่ครับผม โอเคเนาะครับเนาะไปกินน้ำกันครับผม
บัดนี้เฮาก็สิมาตำบักหุ่งกันเลยจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งใกล้ๆกันเลยจ้านายเต้ย ส้มตำจ้า บักพริกค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วเฮาก็ตำกันจ้ะ บัดนี้เฮาก็สิมาใส่บักเขือเทศจ้า มะเขือเทศ มะนาวจ้ะ มะนาวจักสามเปียงก็พอจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมันสิเปรี้ยวไปเฮาก็ น้ำตาลปี๊บจ้า เออมันสิหวานไป น้ำตาลปี๊บ
ภาษีก็จังขี้ฝุ่นว่าแต่พี่น้องน้ำตาลปี๊บก็ได้ ขี้ฝุ่นขี้เทียนนะ
ปลาร้า นัวๆสัก สองช้อนจ้า แล้วก็ผงนัวจ้ะพี่น้อง ตรงนี้ก็จะ น้ำปลา โอเค มันเฮาก็มายั่วก่อนจ้ะ มื้อนี้ตำบักหุ่งเฮิมเด้อจ้ะพี่น้อง
ครับผมเพิ่มครับผม
บักหุ่งเฮิมจ้ะ สีงามๆจ้ะ คุณยายเอามาจ้ะ คุณยายเอามาจากนาจ้า จากสวนเนาะเจ้าของเนาะ
ครับ
มื้อนี้ <laughs> มา ยั่วกันเลยจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้อง ไปกินกันได้เลยจ้า
บาสวัสดีครับ
กราบสวัสดีจ้า
เพื่อนพี่น้องสุขุสุขคนเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินตำบักหุ่งกับปิ้งปลาซาบะเนาะครับเนาะผักของเฮาก็สิมีผักขาบ่ กับ ผักกาดเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สิมี
บักเขือจ้า
ข้าวบะเขือเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ขนมเส้นบ่ครับเนาะ
จ้าขนมเส้นก่อนสิไปกินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ แอ้ปเปิ้ล ชาแนล กับนายเตยเพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อจ้ะพี่น้องมาแซ่บๆนัวๆคำใหญ่ๆไปนำกันเลยจ้า
มาครับพี่น้อง
มีกองข้าวนำเด้อจ้ะพี่น้อง
มื้อนี้มีข้าวมากับกินน้ำครับพี่น้อง
หิวข้าวแห้งจ้ะพี่น้องซั่วสิแล้วได้บักฮุงเฮิมจ้ะมื้อนี้บักฮุงเฮิมคุณยายนั่นล่ะเก็บไว้จ้ะ
ครับ ได้บักหุ่งเฮิม ครับ
ข้าวเหนียวคุยไปเลยจ้ะพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเลยจ้าเคียงบ่จ้านายเตย แต่บักฮุงเฮิมแต่แซ่บแต่แซ่บจ้ะพี่น้อง
บ่ครับ
อืม
อืม
ขนมเส้นคุยไปเลยจ้ะ
แซ่บอยู่ครับพี่น้อง
มื้อเช้านายเตยแล้วปิ้งปลาแอปเปิลอาบน้ำอยู่เลยจ้ะ เสียงลมจ้ะพี่น้อง ลมดีเดียวฝนสิตกจ้ะ
นี่บ่อากาศบ่เป็นมุมมือดอกพี่น้องเอ้ย
จะเพิ่งตกเด้อเฮ็ดคลิปแล้วก่อนเนาะ <coughs> กินแล้วก่อนจ้ะ
อากาศมื้อนี้บ่เป็นตะมุมมือเรียนแล้วฝนจะตกมากครับพี่น้องครึ้มมืดไปเบิดแล้วครับ
อืม ลม
มันก็ข้าวอยู่เดือนนี้เบิดเดือน
มันฝนสิตกมันเลยลมจ้ะ แซ่บคักจ้ะ เมื่อเช้าก็ลิ้นจ้ะฝน
นี่อยู่ครับมื้อเช้าเด้อครับพี่น้อง
เพิ่นกำลังประกาศเนาะเจ้าของ
ครับ
ซุมที่ติดโควิดอยู่ในวัดจ้ะ
ครับ
ยุ่งกันอยู่แล้วจ้ะบ่แม่นเป็น
เขาเจ้าอันนี้วัดเขาเจ้าติดโควิดครับพี่น้องเขาเจ้ากำลังยุ่งกันอยู่ครับพี่น้อง
อันที่ว่าเพิ่นเอาไปกักตัวไหมจ้ะ เพิ่นกำลังยุ่งกัน กำลังแบบ ประกาศไหมจ้ะว่า ลงปอดจากคนแล้วเจ้าของ
เจ็บกลัวเหรอครับ
มึงกว่าจะคนกว่า
สิบกว่า
สิบกว่าบ่
ครับ
เป็นตาญาติไปเลยจ้ะ เริ่มกินขนมเส้น อันนี้เป็นขนมเส้นอบแห้งแล้วจ้ะตอนแรกเป็นสีเขียวเนาะเจ้าของ ซื้อมาอันสิบห้าบาทเนาะเจ้าของเนาะ
เอามา <coughs> ลวกเอามาสีจะไปใส่เบิดพี่น้อง
ซื้อหายมา
ที่แรกก็สีงามๆแต่ว่าบ่ทันได้ลวกก็ได้
อืม ตอนแรกก็สีงามค่ะ นึกว่าลวกมันมันเป็นสีเขียวเนาะเจ้าของ <laughs>
มันเกิดความร้อนสีมันได้จัง
กินใต้ต้นฮ่มม่วงเลยล่ะจ้ะ
อยู่หลังบ้านครับพี่น้อง
ลม
มีเสียงรถทางหน้าเขาขอรถขอไปนะครับเนาะ
ตัวเองไม่กินผักเลยเหรอ แซ่บคักจ้ะ แซ่บอีหลีเนาะของมัน
แค่ดีอยู่ครับ
หิวข้าวป้อมจ้ะ
เรื่องหิวเขาของง่าย
ข้าวง่าย ข้าวง่ายจ้ะพี่น้อง อืมลม
น้ำฝนเป็นจังซี่ล่ะครับพี่น้อง
ลมฝนจ้ะ
ครับ
ลมฝนมาเยือนเด้อ อืม กินอยู่ใต้ร่มอันบักม่วงเลยจ้ะ
กินอยู่ใต้ห่มม่วงพี่น้อง กินปลาลมอยู่นี่ล่ะ น้องเอ้ยลมบ่อยไว
บุญก็ได้เนาะประกาศ
ตอนนี้อยู่ในวัดปั่นเป็นบุญพี่น้อง
ปานมาเป็นบุญเป็นงานมาจ้ะ
ก็อย่าวุ่นกันโควิดครับ
เป็นมามันก็ยากเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บ่อยากเป็นดอกจ้า เป็นแล้วหายแอปเปิลก็บ่อยากเป็นจ้ะแอปเปิล เสียเวลาเนาะ เราบ่ได้ขายของนู่นนี่นั่นไปไสก็ยาก แอปเปิลบ่อยากเป็นดอกจ้ะ อื้อลม
ลมแห้งคักครับพี่น้องแห้งคัก
ฝนสิตกแล้ว
ลมฝน <coughs> พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าพายุเข้า
เข้าโดนแล้วเนาะจ้ะเนาะป๊าดพายุเข้าโดนอยู่เดะ
ปีนี้ฝนดีต้องหัวปีครับพี่น้อง <coughs>
ซุมปลูกอ้อยใหม่ๆคือดีเนาะบ่ได้สูบน้ำใส่อ้อยเหมือนกัน
ดีแล้วครับพี่น้องแต่ว่าทุ่งตัดแล้วเนี่ยพี่พ่ออยากห้องจังไห้ รถลุงแกบ่ได้อยู่แล้วพี่น้อง
แม่นจ้ะคันตัดยามนี้เนาะ
คือมา ซึ่งมาตัดทิ้งไว้
ผักขาจ้ะ ก็ม้วนไปเลยจ้ะ
ตำบักหุ่งเฮิมกระเสียบอยู่ครับพี่น้อง
แซ่บตำบักหุ่งเฮิ่มจ้ะ เผ็ด
บรรยากาศเนี่ยหนานอนเว้นพี่น้องเอ้ย เย็น
น่านอนห่มผ้าเนาะจ้ะเนาะ
ครับออกไปใส่กันบ่ได้ดอกพี่น้อง ย่านอันตรายของมือนี่ แม่นไปก็ได้ นี่จะลูกแต่ไผ ตะกี้เพิ่นว่าหาลุงไก่ ตัวนี้มันหาลุงคนพี่น้อง
กินไปกินมาก็เผ็ดเนาะ
เป็นอยู่ครับ เป็นมากก็แซ่บอยู่ครับนี่
ขนมจีนกินให้หมดตัวเอง กักตัววันที่เท่าไหร่แล้วฮะน่ะ
มื้อที่สามครับพี่น้อง
อีกตั้งสี่มื้อวะ บ่อยากเป็นหรอกเนาะจากโควิดเนาะจ้ะพี่น้อง เป็นแล้วมันยาก เห็นบ่ต้องไปอยู่ในวัดคือเพิ่น
<coughs> สิเข้าวัดนอนศาลาคือเพิ่นว่าน่ะบ่
ลำบาก
นี่ว่าผมก็คิดมาคิดเบิ่งโอ้ยอันใดบ่ดีคนเขาจะวัดเบิดเนาะซั่นดอกผมว่า อันตรายครับ <coughs> พี่น้อง
ประกาศซื้อไปอิหยังเจ้าของ
เพิ่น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 ประกาศซื้ออยู่นี่มันสิเอิ้นกันไปรับของบ่เพิ่นเอาของ ว่าบ้านเฮาติดกันหลายพี่น้อง วุ่นวายไผซิ
มันเพิ่มขึ้นยอดพุ่งไหมครับ
ครับเพิ่นว่าประกาศเมื่อคืนนี่
ประกาศเมื่อคืน
ลงปอดก็ได้แล้วครับ
เพิ่นบอกว่าให้ช่วยกันกักตัวระมัดระวัง
ครับ
ซั้นล่ะเนาะ เป็นมาแล้วมันยาก ตอนบ่เป็นก็พากัน
ครับผม
อันนี้เนาะจ้ะเนาะ บ่ใส่มงใส่แมสมันเลยติดง่าย มันเป็นมาแล้วมันก็ยาก ยุคโควิดนี่ต้องใส่แมสตลอดเนาะจ้ะ
โอ้ยกินไปกินมาก็เริ่มจะอยู่ตัวแล้วพี่น้อง
แม่เตยอิ่มแล้วจ้ะ แอปเปิลกำลังแซ่บกับปลาซาบะ ขนมจีนมาตัวเองซดกินให้หมดนะ
ครับ
มาขายอิหยังบ่จ้าขายส้ม
ส้มเขียวหวานโอเคเนาะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยครับผม เนาะครับเนาะ
โอเคจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ Apple Channel กับนายเตยก็ลาก่อนเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Apple Channel เพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปของ Apple Channel จ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า
ครับผมไปก่อนครับ